ใช่ต้องไปอย่างนี้ก็ตายหาแล้ว นั่งลงกับโคนโคนหินน่ะ นั่งกับโคนหินน่ะ นั่งลงฟักไปลงเออมาเลย แล้วลุงจะใส่หมวกไปทำไมเดี๋ยวก็หมวกจะเสีย นั่งหันหน้าไปทางน้ำตกไปสิแหลมแกนั่งอย่างนั้นเดี๋ยวมันไหล
อ่าบอกพ่ออ่านั่งโอ้เดี๋ยวจะหนาวหรือเปล่าค่อยๆนั่งลง
เขามาให้ไหมหมอ
ไม่ได้เอาผ้ามาดิ
พายุตัวมามาเปล่าล่ะ
ไม่ได้เอามา
ข้างหัวเธอหัวเธอนั่งลงลุงลุง
เดี๋ยวมันก็ไม่แห้งข้างบนแหละ
ลุงมาถอดเสื้อออกของพ่อมาถอด
กลัวหนาว
ถอดเสื้อเปล่าเออกลัวหนาวหนาวน้ำเย็นนั่นแหละ